เวลามีปัญหาเกี่ยวกับระบบ Facebook นะคะทุกคน หลายๆคนนะคะยังไม่รู้นะคะ ปุ่มที่จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาได้ในระบบเฟซนะคะ มาดูค่ะ เดี๋ยวสาวเลยจะพาไปดู อันดับแรกนะคะ ทุกคนอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะทุกคน ให้จิ้มมาตรงนี้ค่ะ ที่แดชบอร์ดตรงนี้นะคะทุกคน จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วเลื่อนขึ้นมานะคะ รอระบบเฟซหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวสาวเลยจะออกมาหน้าใหม่ เดี๋ยวจะเข้ามาหน้านี้ ไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางลัดให้เราจิ้มเข้ามานะคะ เลื่อนขึ้นมาทุกคน เลื่อนขึ้นมาค่ะ เลื่อนขึ้นค่ะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ ศูนย์การช่วยเหลือทางธุรกิจของ Meta ตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้นะ อยู่ข้างล่างสุดนะคะ มาแดชบอร์ดแล้วมาที่ข้างล่างสุด ศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจของ Meta ค่ะ จิ้มเข้าไปเลยนะทุกคนมาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ค้นหาความช่วยเหลือหรือคำแนะนำนะคะ มานี่เลย วิธีตรวจสอบสิทธิ์การสร้างรายได้บนเพจหรือว่าบนโปรไฟล์ Facebook ของคุณ จิ้มเข้ามานะคะ ทุกอย่างนะคะ เราสามารถเข้ามาเรียนรู้หมดนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีวิธีบอกเลยว่าเราต้องเข้าไปดูตรงไหนบ้างเขาจะมีวิธีมีเทคนิคบอกหมดเลยนะ ทุกคนแนะนำเทคนิคของเรานะคะ จะมีแม้กระทั่งว่าเราเอ่อตั้งค่าโฆษณาไปแล้วเขาไม่ให้เราผ่านนี่ มียังวิธีการยื่นอุทธรณ์เขาแนะนำเราหมดทุกอย่างนะคะ ว่าเราควรจะไปปุ่มไหนกดตรงไหนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาสามารถลองเข้ามาดูได้นะทุกคน มีอะไรเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยนะคะวิธีเปิดใช้งานโฆษณา Facebook Reel นะคะ หรือว่าวิธีการสร้างรายได้จาก Facebook Reel ด้วยเพลงผ่านโฆษณาใน Reel นะคะ นี่ใครที่เจอปัญหานี้วิธีแก้ไขปัญหาบัญชีถูกจำกัด ใครที่บัญชีถูกจำกัด เขาแนะนำเราหมดทุกอย่าง เดี๋ยวสาวเลยจะพาเข้ามาดู เขาแนะนำหมดเลยนะคะ วิธีรักษาความปลอดภัย วิธีบัญชีให้ปลอดภัยกับบัญชีที่ถูกแฮ็ก ข้อกำหนดด้านการยืนยันตัวตนแบบสองชั้น เขาแนะนำเราหมดเลยวิธี นี่ เขาจะบอกหมดว่าให้คุณทำยังไง ยืนยันตัวตน มีเทคนิคบอกหมด ใครยังไม่เข้ามาเข้ามาเลยค่ะ นี่ ส่งคำขอให้ตรวจสอบมีหมดทุกอย่างใครเจอปัญหานี้อยู่ อันนี้เป็นคร่าวๆที่สาวเลยจะพามาดู วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ในการใช้งานโฆษณา stream บน Facebook ของเรา วิธียื่นอุทธรณ์นะคะ ในกรณีที่เนื้อหาเพจหรือโปรไฟล์ของครีเอเตอร์ของเราถูกระงับการสร้างรายได้นะคะ สามารถเข้ามาดูหมดเลยนะคะ ข้อกำหนดกฎคุณสมบัติสำหรับโฆษณาในรีวนะคะ นี่ สามารถแม้กระทั่งค้นหาคำตอบหรือติดต่อฝ่ายสนับสนุนได้หมดนะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้เคยเข้ามาหน้านี้นะคะ สามารถกดเข้ามาได้นะทุกคนจำได้อยู่ใช่ไหมคะเมื่อกี้ใครจำไม่ได้ย้อนไปดูคลิปแรกเลยนะคะ ย้อนไปดูต้นๆเลยว่าเข้ามายังไง ลองเข้ามาดูนะคะทุกคนคะ ขอบคุณค่ะ